ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับ ยามาฮ่า GT คันนี้ครับ คันนี้ครับ มีอาการเครื่องหลวมครับ กินน้ำมันเครื่อง แล้วก็มีเสียงดัง เนื่องจากฝาสูบกับแคมเลี้ยวเบี้ยวหลวมครับ นี่สตาร์ทติดแต่เร่งไม่ขึ้นครับ นี่มาครับ <coughs> ถ้าเบาห่างก็ทำให้รถไม่มีแรงครับ ถอดเซ็นเซอร์ออกหมดทุกตัวครับ หนึ่ง สองตัว สามตัว สี่ตัวกับตัวนี้ครับ ขออนุญาตถอดก่อนครับ ครอบตัวนี้ต้องดึงออกมาฝั่งนี้ครับ ก่อนถอดชุดฝาเสื้อออกมาเราต้องทำความสะอาดเคลียร์เศษดินในจุดซ่อนเร้นแถวนี้ออกก่อนครับ ใช้ลมเป่าเพื่อไม่ให้ตกเข้าไปในห้องเครื่องห้องแคร้งครับ โอ้ย อย่าเพิ่งถอดตัวนี้ครับ ขันแน่นมากครับ ไม่ต้องขันแน่นขนาดนี้ก็ได้ครับ มีสิทธิ์ทำให้น็อตหวานได้ครับ โอ้ เน้นพูดเน้นท้ายดึก เอ้ยคุณมันหลักล้วนแน่คุณมัน
อย่าลืมน็อตสองตัวนะครับ
ไปอะมานี่ เดี๋ยวตีไปเช็คไปมันก็เขากัน
เดี๋ยวขออนุญาตถอดออกนะครับ
ไประบบ
ไปไหน
เดี๋ยวมีงาน40
ก็ได้ ลบข้อความส่วน เพิ่งมาได้เราก็เคยลบไว้จังหลายแค่นี้มีแต่ของโควิด เอ้ยเงาอากาศ ลอยกว่า
เนาะ ไปรับร้านทำที่นี่10 นาที
ไปลำลานมาลำลานนี่ด้วยพอแล้ว
เอ อนี่ เขาอยากหาจอบจอบทำฟิวนี่ โอ้ย15เนี่ยชุ่ม
ฮะ
ชุ่มอสมในหมู่บ้านเราเป็นคนนี่ผู้บ้านก็ที่จะเอาผู้บ้านไปส่งแม่เป็นมอนั้นที่15บ้านแล้วปีทางโควิด
ว่าสิหานะ
เกิดกับบ้านใหม่ว่าพุ่น
เขาซื้อขึ้นไปฉลองก่อน ไม่อยู่
แม่เพิ่มมา14มาทำกิจกรรมวันอสรรัก วันครบรอบอสจากปี คุณเฮ็ดอยู่นี่เฮ็ดบุญอยู่นี่ เอาแล้วขอบคุณกันแล้วขอบคุณจากบ้านขอบคุณคนที่มาทันเพลอยู่นี่ได้นี่ เอาว่ามีหยังแน่นอนพี่น้อง ไว้แต่ก็เราทำเพลงที่เฮาเนาะ เราทำเพลง นายอำเภอกันเลยคุณตำรวจ นี่เขาจะได้เลยนี่อีซอง ซองทั่วไปเราไปที่ส่งยังไงหรอ
อยากแล้วคนเชื่อมาจากไหนนะ
บอกว่าซองทั่วไปเนี่ยบ้านนอกบ้านนอกเฮานี่นะ ซองระบบสิเด
ส่ง เดี๋ยวส่ง อะไรกับคนละ
เอารถมาเฮาดิรถตู้เฮาดิขี่ไปแล้วนะยกขบวนซ้ำดิเฮ็ดคือเขาดิ เฮ็ดคือบัตรบ้านนอกดิไปนำกัน เออมาทำทางเพื่อที่นี่
ซ่องนี่
มันวิ่งเลย
ซ่อง
ฮะ
นี่ซ่อง
เฮ็ดนี่ดิ
เขาสิส่งส่งหมู่คณะบอก
เอาสมมติว่าอมรเทพสมมติว่าธีระสมมติว่า
โอ้
อันนี้เลยบัสมอนี่
ไปว่าสิพากันไป
สจ
วาล์วไอดี
มื้อ
ว้าวช่องกันเฮ็ด
ถือว่าใช้ได้ครับ
เอาต้องขี่นำกันดิขี่รถไปนำกันส่งผู้หลักผู้ใหญ่คือคน
เออ ไป
ให้มันเป็น
ไปเป็นคณะ
เออไปคณะยกพวกเลยไม่ต้องคนเดียวยังมาเพียก็ลงไปก็ลงรถอื้อสิรถตู้นี่ไม่ต้องว่าไป2
ไป
คัน 3 คันนะ
รถตู้
ไปรถตู้เลย โอ้นี่โอ้ โอ้ เอ้ยหมู่ ว้ายหมู่หนึ่งใหญ่ขึ้น หมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามหมู่ห้าหมู่หก ทยอยส่งนะครับ แล้วก็ประกาศพื้นที่เนี่ยจะได้ เอาตรง อะไร ปกติเฮ็ดมัน อะไรที่อันยังสิบอกผมโอ้ยเอาบัดนี้มัน
ถ่ายวิดีโอซื้อ
บอกคุณเฮ็ดบันอัดเสียงจะได้เฮ็ด
นั่นแหละถ่ายวิดีโอเหรอ
บ่เขียนนำ
อ้าว
บ่ เอามุกเอาอีลิ
นี่ว่า เขาสิอัดจังไดนี่สิอัดใส่
แบบซื่อๆนะบ่ต้องมีวิดีโอก่อน
บ่
เฮ็ดได้
อัดใส่ใดบ่มีวิดีโอ
ผมบ่เฮ็ดคุณบ่เฮ็ดเลย
นี่อัดใส่เป็นได้ที่เอาไปแต่ก่อนอัดจังซี่เนาะอยู่กับโทรศัพท์ไปก็อยู่กับโทร
น่าเคย
จะเห็นว่า ลูกสูบขยับได้เป็นระยะ
มาอยู่โบสถ์เฮ็ดอาหารอยู่โบสถ์
ที่เกิน
ทดสอบวันละคร
ค่าที่จะรับได้ครับขยับได้
บอก
เยอะเกินครับ
อยู่นี่ว่านี่บน
ตรวจสอบ ความสกปรกในท่อไอดีครับ ตายครับ เสียหายครับนี่ครับ ผลงานของศูนย์ครับ แล้วไม่แจ้งลูกค้าด้วยครับ ไกลรถกำลังอัดครับ เห็นว่าตรงนี้จะมี เป็นลูกเบี้ยวครับ จะบากไปครับ เมื่อเครื่องยนต์ดับจะอยู่ในตำแหน่งนูนครับ เมื่อเครื่องยนต์ทำงานจะอยู่ในตำแหน่งหลบครับ นี่ครับการทำงานของเขา ก็จะให้ดู ความแข็งของแรงเหวี่ยงเขาครับ เพื่อ เปรียบเทียบกับคันอื่นๆ ครับ ประมาณนี้ครับ จะไม่แข็งมากครับจะนิ่มๆครับ คล่องตัวครับ จะไม่ล็อกตายครับจะขยับได้ต้องขยับได้อย่างนี้ครับ เขาถึงทำงานได้เต็มระบบครับ ทำงานได้ถูกต้องของเขาครับ การเอาแคมออก ต้องดูดีๆครับ ถ้าไม่ถูกตำแหน่งจะไม่สามารถเอาออกได้ครับ จะมีตำแหน่งหลบอยู่ครับนี่ ต้องหาตำแหน่งให้ถูกต้องครับ นะครับ ตำแหน่งหลบของเขาครับ เหมือนนี่ครับ ช่างศูนย์ครับทำครับนี่ คือตำแหน่งหลบไม่ถูกแล้วไปเคาะออกทำให้แตกครับ จะเห็นว่า เสื้อสูบลายครับ เป็นเส้นชัดเจนครับ อาการหนักเลยครับ กินน้ำมันเครื่องครับ สภาพลูกสูบครับ สาเหตุที่กินน้ำมันเครื่องหนักครับ แหวนกวาดน้ำมันครับ ฝั่งนี้ติดตายครับ ฝั่งนี้เด้งอยู่ครับ กินน้ำมันเครื่องขนาดว่า ถ่ายครั้งหนึ่งอยู่ได้ไม่ถึงเดือนครับ เมาครับ ฝั่งนี้ติดตายครับ โผล่ออกมาฝั่งเดียวครับ ตัวนี้ไม่เกิดความเสียหายเท่าไหร่ครับ ตรวจสอบก้านครับ ถือว่าหลวมครับ แต่ก็ยังใช้ได้ครับ ของเขาไม่เปลี่ยนครับ รวมครับนี่ใช้ไม่ได้
กดบอก แข็งขนาดนั้น นี่รวมกัน ฮะ รวมแบบโลกๆเลยบอก
ใช่
บาร์มันก็ยังเละครับ มียังไปเกาะอยู่ที่ไหน
มืดไป ถ้าลักษณะนี้ใช้ไม่ได้ครับนี่ ทำให้กินน้ำมันเครื่องครับ
ถ้ามันตกลงนะ อ๋อมันตกลงมา
ถ้าลักษณะนี้ครับ
หลวม
หลวม นี่ครับ ทำให้กินน้ำมันเครื่องครับนี่ มันเครื่องจะเข้า ใน
เข้าไปในลูกสูบกระบอกสูบ
จะเข้าไปในห้องเผาไหม้ได้
ห้องเผาไหม้
ผ่านช่องทางนี้ครับ ซีลตัวนี้หมดสภาพครับ
เป็นกระซีลหรือเป็นแกน แกนยังดีป่ะ
วาล์วก็หมดแล้วครับนี่ เปลี่ยนครับ